เอาบอกให้เคาะมือเดียว มือเดียว ไปเคาะสองมือจั่งใด โอ้ เออ บ่เห็นบ่เซฟเพิ่นพาเฮ็ดนะ เคาะมือเดียว กำมือเดียว จะไปกำกันสองมือ โอ้ สอนประจำ อันนั้นเด็กเป็นเซฟ หอมขนาดเลยวะ ใส่หยังกันล่ะ กุ้งแห้ง เอาน้ำมันใส่อีกรอบหนึ่งครับ ทำอยู่ทำกินคือเก่า แล้วยัง แล้วยัง เออ เอาเส้นใส่บาด โอ้ หลายโพด ใส่แต่ว่าเส้นสุกล่ะ โอ้ นี่จะกินบ่ล่ะพี่น้อง นี่สุกล่ะ กระทะก็บ่คือ เออ จะได้กินบ่ล่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ย คือสิบ่คือดอก กินหรือเปล่า เฮ็ดอีหยังกันน่ะ ก็จะได้กินอยู่บ่ กระทะน้อยๆ มันบ่คือเซฟเพิ่นติเนาะ เซฟเพิ่นกระทะมันใหญ่เด้อของเพิ่น แต่น้ำอยู่แต่มันแห้งเบิดแล้ว เออ ใส่หลายน้ำสดตลอดเนี่ย โอ้ นี่น้ำล้างถ้วย เอ้ย น้ำล้างขวดใส่เลยวะ แซ่บบาดนี้ เอา ได้กินบ่เนาะ เอา ความ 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 โอ้ย พริก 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 ได้กินบ่ ได้กินบ่ ความคักบาด เออ เอาน้ำใส่อีก ว่าแต่น้ำได้หลาย เอาใส่น้ำจั่งได้สดโกกๆ เนี่ย ใส่น้ำตาล ลดน้ำตาลขวบ ใส่อีก ใส่หน่อย ใส่หลายๆ แซ่บ เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวกันมา โอ้ เอ้า ขวมแล้วเว้ย <laughs> เหี้ย เอ้า ขวมซะเนาะ ได้กินบ่เนาะ ไข่เพิ่นทอดไว้ใส่เข้าไป ใส่ไข่ใส่หอมเข้าไปในบาดเนี่ย พร้อมเสิร์ฟ ใส่อิหยังกันนะ ถั่วงอก เออ เป็นผัดไทยแบบสำเร็จรูป หัวหอม หัวหอมใส่เข้าไป พร้อมเสิร์ฟ บ่ กินข้าว คลุกเคล้าโคเลให้เข้ากัน เดี๋ยวมันก็ขวมบ่ได้กิน โอ้ย เออ เออ ใส่ผักใส่หยังมาเว้ย เอา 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 เท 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 โบ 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 มาลูก เสร็จแล้ว ภารกิจพร้อมลงมือ
ผัดไทย ผัดไทย
เจ้าโบเอ้ย แซ่บๆ ครับ เกือบบ่ได้กิน หม้อกระทะน้อยโพด เกือบคว่ำ เออ มาเด้อโบเอ้ย บอกแล้วก็พอลงมือก่อนได้นี่ แซ่บๆ ครับนี่ กูนะ เอ้ย ผัดไทยถาด เต็มถาดเลยโบ ถาดผัดไทย